อ่ากับผมชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดิเรกเสือศรีนาคนะครับ อ่าอยู่ปัจจุบันอยู่ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ตัวผลงานที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับ เป็นชุดตรวจสุขภาพอัจฉริยะนะครับ โดยใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์สำหรับงานอ่าการแพทย์ทางไกลหรือ telemedicine ครับ
ดีนะครับ จริงๆผลงานนี้เราพัฒนามาหลายปีแล้วนะครับ pain point หรือโจทย์ที่เราได้มาเนี่ยเกิดจากการลงพื้นที่ในชุมชนนะครับ เราทีมงานรับวิจัยเราซึ่งประกอบไปด้วยอาจารย์แพทย์ อาจารย์พยาบาลนะครับ แล้วก็ทีมอสม ทีมสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับ เนื่องจากเราอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมศวเราเนี่ยเน้นนวัตกรรมเพื่อสังคม คือนอกจากเป็นนวัตกรรมแล้วจะต้องมีประโยชน์กับคนในชุมชนด้วย ผมก็เริ่มจากหลายปีก่อนเราก็ไปลงพื้นที่นะครับ เราก็ไปเดินตามบ้านนะครับ เดินตามบ้านไปบ้านผู้สูงอายุในพื้นที่ เราพบว่า ในในในพื้นที่เนี่ยยังไม่มีนวัตกรรมหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตามสุขภาพส่วนบุคคลได้นะครับ ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ยังไม่มีจริงแต่ปัจจุบันก็มีเยอะพอสมควรนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ได้เริ่มทำตัวอุปกรณ์นี้มา ในเวอร์ชัน เวอร์ชันที่สองละเวอร์ชันแรกที่เราทำเนี่ยเป็นเพียงอุปกรณ์ระบบที่ใช้เก็บข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลสุขภาพประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ความดันโลหิต ชีพจรนะครับ น้ำหนักตัวนะครับ แล้วก็น้ำตาลในเลือด อันนี้เป็นตัวอย่าง สัญญาณชีพเบื้องต้นนะครับ ที่มีประโยชน์ในการคัดกรองโรคพวก เอ็น ซี ดี หรือโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะครับอ่าทีนี้ เวอร์ชันแรกที่เราทำก็คือเรา คือ pain point คือ ชาวบ้านเนี่ยบางทีเขาไม่มีอุปกรณ์ตรวจวัดด้วยตนเองที่บ้านเขาก็ต้องไปโรงพยาบาล ทีนี้บางบางคนก็ มีโรคเบาหวานความดันนะครับ แล้วก็เขาก็ ไม่มีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านนะก็ต้องไปที่โรงพยาบาลอย่างเดียวใช่ครับทีนี้เราก็ไป support ทำระบบขึ้นมา ให้คนเข้าถึงง่าย และสามารถตรวจแล้ว อุปพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยข้อมูลสุขภาพต่างๆเนี่ยอยู่ในชุดเดียวนะครับ ซึ่งสามารถ save ข้อมูลสุขภาพในแท็บเล็ตแล้วก็สามารถส่งไปบันทึกบนคลาวด์ได้ ทาง dashboard นะครับโรงพยาบาลสามารถ login เข้าไปดู สมมติ dashboard เนี่ยอยู่ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้งานที่โรงพยาบาล อาจารย์หมอหรือพยาบาลหรือโรงพยาบาลเนี่ยสามารถเข้า login เข้าไปดูข้อมูลสุขภาพในระบบนี้ได้ พอตรวจสุขภาพแล้วนะครับ ได้ข้อมูลสุขภาพทั้งหมดมารวมอยู่ในชุดเดียว ปัญหาคือจากการลงพื้นที่เหมือนกันนะครับ เราพบว่า เอ่อ เวลาอ่ะอย่างพ่อแม่ผมเนี่ยญาติพี่น้องผมเนี่ยหรือญาติตายายไม่มีความรู้เรื่องสุขภาพเลย แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเวลาตรวจมีชุดตรวจสุขภาพชุดนี้ที่บ้าน
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าความดัน ร้อยยี่สิบ แปดสิบ มันคืออะไร
อ่า
เอาปัญญาประดิษฐ์มาร่วมกับระบบ telemedicine หรือแพทย์ทางไกลนะครับ
ครับ
ก็ เราก็พัฒนาโดยทีมงานนิสิตวิศวกรรมชีวการแพทย์ เราก็ร่วมกันทำมาหลายหลายรุ่นพอสมควรนะครับ ก็เอาโมเดลพัฒนาโมเดล เอ่อ เอ ไอ นะครับ เอามาใส่ไว้ในตัวแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็บางส่วนก็สามารถอยู่บนคลาวด์ได้นะครับ
ครับ
ข้อมูลสุขภาพที่เข้ามาเนี่ย เอ ไอ จะวิเคราะห์เลยว่า ร้อยยี่สิบ แปดสิบ อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่า
ซึ่งมันแปลผลมาให้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ
แปลผลให้เลย ง่ายขึ้น
ครับ
ทำให้คนเข้าถึงได้นะครับ ทีนี้ พอสมมติความดันเลือด ร้อยยี่สิบ แปดสิบ เนี่ย คือปกติก็จะบอกว่าปกติ
ครับ
แต่ถ้าเกินแบบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ สองร้อย จะบอกว่าเกินเกณฑ์ทางการแพทย์หรือผิดปกตินะครับ นอกจากนั้นปัญหาอีกอย่างคือชาวบ้านเนี่ยหรือคนในชุมชนเนี่ย พอรู้ว่าค่าข้อมูลสุขภาพสูงหรือต่ำเกินเกณฑ์เนี่ย แล้วไงต่อล่ะ เขาควรจะปฏิบัติตนยังไง นะครับ ปฏิบัติตนเพื่อลด เอ็น ซี ดี หรือเพื่อให้ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา เอ ไอ ของเราจะแนะนำด้วยว่าอ่ะพอคุณความดันเลือดสูงใช่ไหม คุณจะต้องปรับเปลี่ยนการกิน การนอน และเพิ่มการออกกำลังกาย ลดคาร์บ ลดน้ำตาล อันนี้เราแนะนำให้หมดเลยนะครับ ไว้ที่บ้านหรือไว้ในชุมชน หรือการตรวจคัดกรองเชิงรุกโดยรพสตหรืออสมก็จะไปช่วยในเรื่องของ Health Promotion หรือการส่งเสริมสุขภาพได้
อืม